สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่าน วันนี้ผมมีเวลาว่างสักครึ่งชั่วโมงได้ครับ เดี๋ยวผมจะมา ตกครับ มาตกปลาช่อนครับ มันมีปลาช่อนนี่ครับ ตรงนี้ครับน้ำไหล ปากท่อหน่อยนึงครับ เดี๋ยวผมจะลองตกดูครับ เผื่อจะกินครับ จะลองใช้กบยางตีดูครับ มันกัดไม่โดน กัด มันอยู่ข้างๆคันนา ข้าง คันบ่อนะครับ มันอยู่ของมันนะครับ มันไม่กัดไม่โดน ลองลุ้นดูครับ ไม่แน่ อ๋อ แป๊บหนึ่ง ปึ๊บ เชี่ย พลาดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน จะมันจะได้เลยมันจะได้เลย ไอ้เหี้ยมึงไม่อยู่ก็ตีได้ครับ ปุ๊บ ตบเหยื่ออย่างเดียวครับผม มันตบเหยื่อมันตบเหยื่อ เฮ้ย เบียร์ ตบเหยื่อ ปุ๊บ ไม่อยู่ครับโอ้โหมันตบเหยื่อครับ มันตบเหยื่อ ปึ๊บ ปึ๊บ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  มันตบเหยื่อ สัตว์เอ้ย ไม่ติด ตุ๊บ อือ เอาครับจนได้ อืมอืม จนได้จนได้ จนได้ จนได้ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ครับผม ปลาช่อนครับตัวน้อยๆครับ นี่ครับเต็มปากครับโอเคครับ มีขยับน้ำอยู่โน่นเลยครับ ลองไปดูลองไปดู มีขยับน้ำอยู่ครับ เมื่อกี้นี่ครับ เดี๋ยวลองดูครับ ไม่แน่ครับไม่แน่ครับ มันจะมืดแล้วด้วยครับเนี่ยเดี๋ยวผมลองเตอๆดูครับ อาจจะกัดครับผม โอ้โหกัดไม่โดนครับ ตัวโตครับ โหน่าเสียดายมากเลยครับ นี่ ขอจบแค่นี้ก่อนครับมันมืดแล้วครับ เมื่อกี้กัดข้างหลังผมนะครับโหตัวโตครับน้ำบานเลยแต่มันกัดไม่โดนครับก็เลยวันนี้ก็ได้แค่แต้มเดียวครับ มันกัดหลายที่ครับแต่มันไม่โดนครับ เอ่อก็ขอบคุณมากครับ เอฟ ซี นานาทุกท่านครับที่มารับชมคลิปนี้ครับ วันนี้ผมก็ขอจบแค่นี้ก่อนครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณครับ